สวัสดีตอนเช้าๆของวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ มาดูข่าว CRYPTO กันบ้างดีกว่าว่าช่วงนี้โอ้โหดิ่งลงเหวกันเป็นว่าเล่นเลยนะตอนนี้ก็เริ่มโงหัวขึ้นมาแล้วนะ แต่เหรียญที่น่าจับตานะฮะ ก็คือเหรียญนี้ครับ LUNA นะฮะ LUNA เนี่ยกลายเป็นเหรียญ CRYPTO ที่ คนพูดกันถึงมากที่สุดเลยนะตอนนี้นะครับเพราะว่าในช่วงที่ตลาดขาลงแต่เจ้า LUNA ตัวนี้นะ กลับราคาพุ่งขึ้นถึงกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย 15% เลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นทำให้ หลายๆคนนะเริ่ม พูดถึงเหรียญตัวนี้กันมากขึ้นนะว่าเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงราคาพุ่งขนาดนี้เดี๋ยวเราลองไปดูราคาใน OKX ดูนะครับว่าราคาเหรียญ LUNA ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับเมื่อวันก่อนก็ราคาซื้อขายกันอยู่ที่57ดอลลาร์ดูซิว่าเช้านี้เนี่ยจะขึ้นหรือจะลงนะครับเดี๋ยวตามมาดูกันครับ นะตอนนี้เนี่ยผมเข้ามาที่กระดานของ OKX ดีกว่านะพอดูง่ายดีนะฮะ เรามาที่ Spot เนาะ Spot แล้วก็มาที่ เดี๋ยว LUNA นี่เป็นเหรียญบล็อกเชนนะฮะบล็อกเชนนะครับลองค้นหาดูนะฮะนี่ครับเจอแล้ว LUNA นะฮะ โอ้เมื่อวานยังอยู่ที่57เหรียญสหรัฐตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 64.8 เหรียญนะฮะก็ขึ้นมายังไม่หยุดนะฮะสำหรับ LUNA ตอนนี้ปริมาณการซื้อขายของ LUNA อยู่ประมาณ584ล้านเหรียญสหรัฐเดี๋ยวลองเข้าไปดูสิครับรายละเอียดของเหรียญนี้นี่ครับ นะฮะ โอ้เมื่อวานนะวันที่24นะยังอยู่ที่53 54อยู่เลยนะครับวันนี้ขึ้นมา64แล้วนะครับ โอ้จะ65แล้วนะฮะ 64.9 64.893 โอ้ เป็นเหรียญประเภทบล็อกเชนนะครับบล็อกเชน เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดดีกว่าว่าเหรียญตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวหาข้อมูลดูซิ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวดู overview ก่อน นี่ มาดูรายละเอียดของเหรียญ LUNA ก่อนโอ้ Market Cap อันดับ 7 ครับตอนนี้ นะ อยู่ที่ 23 ล้านเหรียญสหรัฐเอ้ยไม่ใช่ 23,000 ล้านเหรียญนะฮะ ก็ 23,000 ล้านเหรียญโอ้โห ถือว่าเยอะมากเลย โอ้ยเหรียญตัวนี้ยังไม่มีเลย ต้องไปหาแล้วเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อน <laughs> น่าสนใจทีเดียวสำหรับเหรียญ LUNA นะครับ LUNA นี่ปล่อยตัวเปิดตัวมาตั้งแต่วันที่ 25 กรกฎาคมปี 2562 นะครับ นะ โอ้ Market Cap เยอะเลยทีเดียว ดูอย่างอื่นมีอะไรไหม ไม่มี เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน โอ้โห น่าสนใจนะ น่าสนใจ นะ นี่ อุ้ยขึ้นมา 65 แล้ว เมื่อกี้ยัง 64 กว่า 65.186 ตอนนี้ยังขึ้นอยู่นะครับทุกคน เอาเดี๋ยว CRYPTO พารวย เตรียมซื้อก่อน <laughs> มันกำลังขึ้นนะ น่าจะทันอยู่นะ ไม่ตกรถแน่นอน เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวว่างๆมาเล่าสู่กันฟังสำหรับเหรียญตัวอื่นนะครับ นั่นขึ้นไปเรื่อยๆ 65.28 65. นั่น .29.3 แล้ว โอ้ speed ขึ้นมาแล้วครับ LUNA เอาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ